สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบทาโกร ชี้ไม่ได้กักตุน เบทาโกรชี้ไม่ได้กักตุน หลังเจอหมู สองแสน กิโลกรัม จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้บุกทลายโกดังห้องเย็นบริษัทใหญ่ในจังหวัดสงขลา หลังตรวจสอบพบว่าในระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา มีการนำสุกรเข้าไปเก็บรักษาไว้ที่ห้องเย็นดังกล่าว กักตุนหมูมากกว่า สองแสนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ปศุสัตว์จึงทำการอายัดไว้เพื่อตรวจสอบ ยี่สิบ มกราคม หกห้า บริษัทเบทาโกรได้ออกประกาศชี้แจงว่า จากกรณีที่ปรากฏรายงานข่าวการเข้าตรวจสอบบริษัทห้องเย็นแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา พบว่ามีการเก็บรักษาเนื้อสุกรจากบริษัทเบทาโกรเกษตรอุตสาหกรรมพัทลุงจำนวน สองแสนหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมในห้องเย็นดังกล่าว บริษัทขอเรียนชี้แจงว่าการจัดเก็บรักษาเนื้อสุกรของบริษัทเบทาโกร ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงและสาขาในกลุ่มในบริษัทห้องเย็นตามที่ระบุในรายงานข่าวเป็นการจัดการสินค้าคลังตามแนวทางการปฏิบัติโดยปกติภายใต้มาตรการการจัดส่งสินค้าเพื่อการสำรองสินค้า รองรับการจัดส่ง ห้าถึงเจ็ด วันอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้สินค้ามีความสดใหม่จนถึงมือผู้บริโภคโดยครอบคลุมพื้นที่จัดส่งในภาคใต้ตอนล่างมากกว่า แปด จังหวัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ